เอาละสวัสดีครับ
ไม่ได้
วันนี้เราจะมาเกรียนมีดในด่านสไน ก็
เอาไอ้ของกูหายไปไหนวะนี่แหละ
เสียงน่าจะดัง นะ ผมเล่นที่ร้าน
ตัวเปล่าแน่ไอ้แม่
เหมือนเดิม เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยกู
นี่ มีดที่ใช้ก็ นี่ นะ
ไม่เรียน
จะเจอเปล่าวะ
พอข้างในมีหมวกอ่ะ
คนน้อย มันกว้างไป
เฮ้ยตั้ง
โอ้โหไอ้บอด
ก็เลยไปดู แล้วก็วิ่งมา ตรงนี้ก็อัด
เฮ้ย ล็อก เอ้ย น้อย
ไอ้สัตว์ใครปรับรถกูวะไอ้เหี้ย
อ๋อหัวร้อน
สนุกไหม
เฮ้ย ไม่มีห้อง
ที เอาไป เอาไปกูเนี่ย
แต่สัตว์
ใครแม่งคนไป
มีไหม
ข้างบนนี้
จะมาเกียนด่านสไน ไม่เจอด่านสไน
ไม่สัตว์แล้วบอกดี
แปลก
เดี๋ยวบอก
เอ้ย
ไหนลองวิ่งไง
what อะไรวะนี่ แหม จะโหลดได้
เร็วกว่านิดเดียวเองบอดเอ้ยกูขอปืน
<coughs> เฮ้ย เสียเวลา
ไม่เต็ม
เฮ้ย
สกาบอลสกา
นี่ไง เข้าไปเลย
โอ้กูบอก
นะ เราจะมาเกียนมีด ตัวผมก็ไม่ได้เล่นนะ เกียนได้กี่ตัววะ
Okay, let's go.
ยัง เล่นบาเลตกันเลยเหรอ
ไอ้กูวะ แรง
เดี๋ยว ขอสักตวง
บี ฉายาก็ไม่ได้นะ
บอกกันเลยฟอร์ด
โอ้
บอลมีคนไปหลังลง
อุ้ยกูลูกหมดไอ้เหี้ยเอ้ย
อ๋อเปิดพกก็ไม่บอก
ลูกหมดแม่งไม่แตกละ
แหม อี
เดี๋ยวยังอ่ะพี่น้องอ่ะ
ต้องอย่างนี้ นะ <coughs>
รอไม่ได้
เดี๋ยว ผมสับปืนไว้ก่อน อ้าว
ตรงที่มึงแตะมีกระเป๋าปะ
เฮ้ย ผมไม่ค่อยได้เล่นมีด ไม่
ดาว
<coughs> อย่าว่าเล่นมีดเลย เจบียังไม่ค่อยได้เล่น
เจอกันใช่ปะ
เฮ้ย
ในกระเป๋าก็ไม่ได้ตังค์
มองรถ โอ้ย เฮ้ยผมมันไม่ได้เล่นนาน แม่งตาลาย ไอ้ก็ตาแรกด้วย
แคนได้ป่ะ
ทิ้งสิครับเอาไว้ทั้งเกียเลย
เดินแคนได้เปล่า
กูก็มีอุ้ย ไอสัตว์ ไม่รู้ว่าใครเกรียน
กูเบื่อเขาเป็นในละ
กูโดนมันเกรียนมัน
อาดูค่ะ
อุ้ยสัตว์แม่นนักวะ
เอาทำไมอ่ะ
ไป หาเต่า
โอ้
เพราะเต่า
ไอสัตว์มันโดนเกรียน
มา
ว่า นะ กูโดนเกรียน
ปรับไปรอเลย เฮ้ย วิทย์แตงหนึ่งพี่
เดี๋ยว หุ้ยเหี้ย What โอ้โหปืนแต่ละคน
เดินแคนได้ป่ะ
เอ๊ะกูว่าคนโดนเกรียน
เดินแคนได้เปล่า
ด่านนี้มันแคบ นะ เฮ้ย มันแม่นไปเปล่าวะ เออ
วางวางก่อน เห็นใช่ไหม102
เฮ้ย เก็บปืนใครมาอีก
เอา
เฮ้ยไม่ตาย
ตัวเดิมเลย
ตายหนึ่ง ตายสอง
โอ้โหไอ้ปอด
เป็นเหี้ยเลยสัส
เดี๋ยวแม่
ตายสัตว์ มาเนี่ย เป็นเหี้ยอะไรอุ้ย
มาแต่บน
โถ่
ไอ้เจเจเหี้ย
ไปอยู่ห้องอื่นกันต่อ
เปิดของเขา
แตก
จะด่ากันไปแต่จะมาดูกัน การตอบรับ เฮ้ย
เนี่ยเจเจ
คนมันน้อย มันต้องมีสีสัน เฮ้ย โอ้โห เกียร์วางระเบิดดีไหมเนี่ยไม่คุ้ม อยากได้เดธแมท วางระเบิดเต็ม เฮ้ย
มีอะไร
มาไม่ลงซีเฮส
เดี๋ยวดิ โอเค
นี่ ไมยราบ
ไปเลยกับคนอื่นแล้ว
เพิ่งเล่นด้วย
เอาไม่เอาคนอื่นก่อนเลย
มา เฮ้ย ไม่เปิดพกใช่ไหม
11บ้า
ใช่เหรอครับ
2
เดี๋ยว
น่าตัวเดิมอีกแล้ว
ปาระเบิด
เดินอยู่ดีก็แตก เดินอยู่แล้วเสือเนี่ย3 ปีแล้วนะ
จะเซียนแค่ไหนทีเดียว เฮ้ยเกียกระตุก ไอ้สัส ไอ้เชี่ย เฮ้ยใช่ปะวะ ช่างแม่ง ยังไม่สน มาแล้วกำลังเล็งอยู่เลยแล้วก็ แม่งดูดี เฮ้ย <laughs> โดน
หมูฝรั่ง
ไปแล้ว โอ้ อุ้ย ติด ส้ม ไปบนหัวเรา
ดูเหี้ยได้80
ตกใจ
50
มึงตกใจเหรอกูตกใจกว่า อุ้ยไอสัตว์เสือกแม่นอีก <laughs> ไอ้เคียผมไม่น่าเล่น เย้เล่นเยอะ เฮ้ย สักทิ้งดิ
ใหญ่
เหี้ย เฮ้ยสัตว์ตกใจ <coughs> เฮ้ย ผมก็เป็นคนชอบเล่นสไนนะชอบมากเลยแต่ว่า เนื่องจาก ก็เจอแบบที่ผมเล่นไอ้พวกเขียนมีดนะ ผมก็เลยไม่เล่นแต่ชอบมากโดยเฉพาะปืนนี้ ผมชอบแท็กไลท์
102 102
จะเกมเพื่อนกูแล้ว
4 รหัสจุด2ตัว
โอ้ยผมไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ ไปโน่นละช่างมันอุ้ย โอ้ผมไม่นี่นะอะไรวะมันยังซูมไม่ได้ เออมันเพิ่งสับปืน
มันแจก 2 ตัว
<coughs> อ๋อช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบาย ไม่เป็นไร
68นะ นี่ ไม่มี 64 64
มันไหมเพื่อน ยิงลูกยิง
ต้องเอาคนอื่นเข้ามาแล้ว อยู่ฝั่งโน้นใช่ไหม
แม่นปะล่ะ แม่นปะล่ะ เฮ้ย
อันนี้โอ้ใช้ไม่หยาม
เอ๊ะ แปลก
หยาม
ไม่มีคนบนเลย เขาคงจะ เงียบ
หน้าแมปก็รู้แล้ว
ลองมัน ขอที่กับหน้าต่าง
เห็นแล้วแต่เอาไม่ได้ ผมไปหาสไนดีกว่า เออ
เล่นได้ปะน่ะ เปลี่ยนปืนกัน
อุ้ย
เปลี่ยนละไม่เปลี่ยนละเปลี่ยนดูว่าก็ได้
เฮ้ย ไอสัตว์ ทำอะไรอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยห้องนี้นาน น่าจะเป็นตาสุดท้าย ขอเก็บปืนก่อน ไอสัตว์
หมดวัน
เฮ้ย
โอ้กูตายว่ะเพื่อนเก็บดิเก็บดิในดิวิเตอร์2อ่ะพี่
แล้วก็
เฮ้ยหันมาเก็บดิใครใช้ AR น่ะ
ต้องโยก
ได้เหรอ
ใครใช้ AR หัว 75
อยู่บนหัว ช่างมันมาแล้ว
ไอ้เพื่อนเก็บดิเก็บดิใครอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
เก็บดิมิเตอร์เลยเก็บดิมิเตอร์เลย
แม่ง
เก็บเลยเก็บเลยเออ
โผล่กันยังวะ
เก็บเล่นก่อนเลยเออเก็บเล่นก่อนเลย
มือลั่น อุ้ย
ตามบอสได้เลยวะ
กดตีนเหรอ เฮ้ย
ไปลุงอ่ะ
หนึ่งดอก แพนด้าเป็นเหี้ยเลยไอตัวนี้อีกแล้ว
เอ้ย ดูปืนดูปืนดูปืน
ปุ๊บ
ตัดเป็นอย่าแลกอย่าแลก
ไม่เห็นกูไม่เห็นเลย อุ้ย เลือดเลยน้อย ไอ้เหี้ย เฮ้ย
โอ้ไอ้เหี้ย
อ๋อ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 
ใครจะบุกใครจะบุก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไก่จังอุ้ยไก่จังขอดิมิเตอร์กลับ
พี่แลไม่คู่โอ้
มัน ดอกรถเนาะ
นี่ แคนดี้
เฮ้ยผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ ดิมิเตอร์ดิมิเตอร์
เฮ้ย เฮ้ยมันเก็บปืนไม่ได้ได้ละ
เฮ้ยเฮ้ยดิมิเตอร์
โดนได้ไงวะ
ลบ
แม็กมาด้วยแม็กแม็ก
เพื่อน
กูจะเคยก็เอา
เฮ้ย เออโดนยิงหลัง โอ้ยเอ้า
ขอมีดกลับ
เฮ้ย เอ้า ไอสัตว์
วายเหี้ยเลือดจะหมดโอ้ย
กูไม่เก็บละ สวย
โอ้งง เหี้ยขี้โกง
เฮ้ยอยู่ข้างบน มาแล้วอุ้ยเหี้ย หนึ่งดอก ตัวบนเป็นเหี้ยอุ้ย
เหี้ยเหลือห้าเหี้ย
ไม่โดนอีกวะ โดนหัวแปลกไอสัตว์งง
ชัดเลยสัตว์
มันต้องโดนตัวดิเฮ้ย
ได้
ผมว่าผมรำคาญนะ
แม่งสัตว์เลือดจะหมดเลย อะไรมา
เฮ้ย
โอ้มึงอะไรเนี่ยโอ้
สุดยอด
อะไรพี่แตก
ตายเลยเหี้ยตายตั้งหก
ไอสัตว์ โดนตัวกลางยิงเห็นไหมไอที่มันนั่งอยู่ เออ
แต่ว่า
ของใหม่ของใหม่ พี่เก็บของใหม่มาใหม่ให้ยืมเล่น
เฮ้ยอุ้ย
ฮะ
มันมองไม่เห็นวะ
ผมเหมือนมึงไม่เคยแอบมองกูไอ้เหี้ย
เพื่อน
โอ้ยลุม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  ยิงไม่โดนเลยตั้งนัดเลยเหี้ย เหี้ยยิงไม่โดนเลยเหี้ยศูนย์โดนนิดเดียว แต่ว่า
กูว่า
โดน96ไงสัตว์
จะพ้นอยู่นะ
แต่ว่า ไอ้เหี้ยรถไม่เกิดโอ้ยโดน
เด็กเป็นที่อะไรกันนะ เสียงดัง
รถผู้บ่าวสยามอ่ะ
เฮ้ย ผมไม่มีสับไว เออ
โอ้อะไรวะวันนี้เจ๊
เฮ้ยตาย เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เกรียนมีดในลักษณะ ก็
ลบ
นะ
ใจเย็นใจเย็น
ไม่มีคนเดือดร้อน ก็ดี
โอ้ยเหี้ยจะตายสัตว์
เอาไว้แค่นี้แล้วกัน นะครับ ถ้า ผมเล่นจบห้องมันจะนานไป
ลบขีดเดียวเองมั้ง
โอเคสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าชอบใจก็ ฝาก <coughs> กดติดตาม กดแชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับ จะได้ ทำอย่างอื่นมาเล่น นะ ผมก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ ติดตามแล้วก็แชร์ให้เพื่อนดูให้คนรู้จักเยอะๆนะ อย่า ไอ้สัส แล้วก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ